ตีแต่ดังอายมันเมียบคนเนาะ <laughs> ซี่เสดังแล้วป้าโปรดไม่ไงท้องขึ้นมาบัดเนี่ยเราเลยว่าพี่ดีเอ้ยเออไม่ไงท้องว่าขั้นตีแข้งอายกะปาดในขาขั้นตีขาอายกะปาดในแห้งตีแต่เงินบ่มีดังตีแต่ดังอายมันเมียบพอไงดีว่าดังเล่าเมียบเราขึ้นมาแล้วว่านูดนะว่า เออ <laughs> แล้วบ่ได้ว่าหยุดแต่ละวันนูดนะว่าดังนมแก้มของอายนี่บ่มีแต่ว่าดังนมหมีนี่อยู่ใต้พกพา เมาเท่านาที่ดมเต่ายี่หนีนะ <laughs> สมัยตะกี้บ่คือยุคสมัยนี้ขึ้นมายกสองไม่ไงท้องบ่เข้ากองบุญอีกแล้วพี่น้องโง่เสดังเล่าอีกเนาะขึ้นมายกสองบัดว่าพี่ดีเอ้ยศาสตร์ก้อนกี่แม่นจะกินท่านสางอีหยังนอจังดังแมบเพิ่นว่า <laughs> สี่เสดังเราปราบโหลดบาดนี้พ่อใหญ่ดีขึ้นมายงนี่เราโบโอเด้เราเครียดข้ามเดียวใส่ไม่ใหญ่ท้องว่าพ่อข้าวเหนียวนะมาพ่อข้าวเหนียวที่เนินลงเตะปากนะ <laughs> นูดถาดตะกี้กูฉี่แม่มึงเนาะ อันนี้หมอลำยุคเก่าบ่คือยุคใหม่เออหมอลำยุคซูมือนี่ต้องพร้อมลบตบมือแม่นบ่พี่น้องเฮ็ดให้มันสร้างยางให้มันงามดีแต่เจ้าก็ดีบ่ได้เด้สมพรดีแต่ข่อยก็ดีบ่ได้ตบมือข้างเดียวบ่ดังเพิ่นจังว่าหมอลำก่อนนี่สองคนเอแงคันบ่ให้บ่แงบ่ทังบ่ถูกะบ่มีคนดูพ่อหาหกทุ่มผู้อยู่ลุมเพิ่นกะคนคือกันได้เงินแล้วแม่นมันหิวนอนกูตัวน้อยกะแตกยัวๆเมื่อรับเมื่อนอนแม่แง่สอนขั้วใดตามหมากมาคือมวนไตผากแต่บูหมอลำเมื่อนี่จากเดือหำปัดก้นไว ไว เหลือตั้งแต่พอใหญ่เหล่าออข้อกวยปอดอกมัดดอกมวยอ้อมหันตั้งค้างน้อยพะยางมาบอกหมอลำเอาดีๆเด้อหำพอเชียคณะ <laughs> เอาดีๆเด้อพรพอเชียคณะ <laughs> อันนี้จาหนาซ่องนี่เราไว้น้องพี่น้องเนาะว่าการล่ำมือนี่เออมีไฟโลกไฟถ้ำสะดอกไปไฟบันเทิงสะดอกเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้มันยาวยาวให้พี่น้องเขาได้ฟ้อนจักหน่อยเนาะยาวหม่องใดยาวมือนี่เจ้าภาพศรัทธาได้สร้างน้ำทำบุญเออยาวบุญให้เพิ่นฟังสะก่อนหน่อยเนาะเออการสร้างบุญมือนี่เพื่อหยังจะจัดอยู่บ่อยสมพรเพื่อเป็นทุนไพ่หนาตัวต้องมีสัมปทาทางพร้อมคนเสือขั้นบ่เสือสิทำไปจังสันบุญนั่นก็บ่มีแบบนะว่าเอายาวบุญจักน้อยบัดนี้ไฟดนตรีเฮาก็ได้ ขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวรางวัลมาให้ก็ได้ สุขอยู่ในเมืองฝ่ามีแต่แดดกับฝนเนาะพี่น้องเนาะ สุขอยู่ในเมืองคนแม่นหยังหลักเจ้าว่า <laughs> สุขอยู่ในเมืองคนฟังลำแล้วก็พอเด้อพี่น้องเด้อ